น้ำขามเฮ็ดไปเลย
น้ำมะขาม น้ำมะขามขวด มะขามได้ไปให้ผู้ใดบ่แม่กินเบิดหรอ
ก็กิน ตัดกินแซ่บบ่
อืม
เอากินแล้วเนาะ เราไม่กิน
กินบ่ายเขาแล้วแม่ โอ้ยเฮีย
ถ้าบ่ตากไว้มันเสียเป็นลาย
เขาจะขึ้นอยู่เบิดหรอ
กินหมด
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่ให้เฮ็ดตำเองนะ เอา จะไปซื้อหยังเฮ็ดตำเอง
เออ ลูกค้าหลายอยู่ อยู่เฮือนกับเครื่องครบอยู่เด้ <laughs> บักม่วง บักหุ่งก็มี ตำบ่แซ่บ ปลาแดกก็เฮ็ดเอง ผสมเอง
โอ้ เดี๋ยวเดียวไปนั่ง เดี๋ยวมาตะเวน เอาอีกสองมาจึ๊บ
วันหยุดเด้อ วันพาเมียไปสโมสร มาหยมรสพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ ราคาเท่ากันนะคะเนี่ย ราคาเท่ากัน หน่อยก็กัน 10 บาท แซ่บๆ มือหยุมเอา นี่มากใส่ผักเกษตรมันแซ่บ
ฮะ
ใส่ผักเกษตรมันแซ่บ เกษตรอัน เวียดนาม เด้อแซ่บๆนำกันเด้อ
ปูนาหรือปูดองวะ
นะ
ดองนะ
อันนี้ปูเฒ่า ดองกัน ดองวันเดียวมันอร่อย แซ่บๆพี่น้อง หอยก็มี
เบิดจักบาทแล้วแม่สองเบอร์
ไม่ได้ซ่อมเนี่ย
เอากลับมาบ่